วันนี้เวลา 17:29 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเขตพระนคร ทรงเปิดนิทรรศการคิดถึงถวัลย์ดัชนีซึ่งจะแสดงผลงานศิลปะในมิติต่างๆที่สะท้อนชีวิตของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีตั้งแต่ปี 2482 ถึง 2557 รวม 75 ปีจากมุมมองของคนที่รักและคิดถึง นำเสนอเรื่องราวชีวิตส่วนตัวที่ได้รับการถ่ายทอดผ่านการจำลองพื้นที่ส่วนต่างๆภายในบ้านนวธานีอาทิห้องนอนห้องนั่งเล่นและห้องทำงานรวมถึงผลงานที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนเช่นภาพวาดการ์ตูนที่วาดทับลงไปบนกระดาษหนังสือพิมพ์หรือเอกสารเหลือทิ้งรวมถึงการต่อยอดดัดแปลงเรื่องราวชีวิตและการอุทิศตนให้กับการทำงานศิลปะจวบจนวาระสุดท้ายเป็นแรงบันดาลใจและเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังนอกจากนี้ยังจัดแสดงชุดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายของอาจารย์ถวัลย์ที่ใส่ในโอกาสสำคัญและในชีวิตประจำวันซึ่งแต่ละชุดได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงแฟชั่นโชว์ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจในการนำผลงานศิลปะของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีมาออกแบบสร้างสรรค์เป็นเครื่องแต่งกายโดยดีไซเนอร์ผู้ก่อตั้งแบรนด์นาการ่าจำนวน 52 ชุด ทั้งนี้นิทรรศการคิดถึงถวัลย์ดัชนีจะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ 25 เมษายน 2566 แต่ละเดือนจะมีเวทีเสวนาด้านศิลปะโดยศิลปินและนักวิชาการสาขาต่างๆที่จะมาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับงานศิลปะเพื่อร่วมรำลึกถึงอาจารย์ถวัลย์ดัชนีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์จิตรกรรมพุทธศักราช 2544 ซึ่งถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2557 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอาจารย์ถวัลย์ได้รับการยกย่องและเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะจนได้ชื่อว่าเป็นสื่อกลางเชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าหากันในยุคปัจจุบัน